ของหนูก็อันนี้ได้มาจากแอปแอปหนึ่งยี่สิบบาท เก็บเงินซื้อเองอยากได้ก็คือเก็บเงินทุกบาททุกสตางค์ซื้อเองประมาณสามหมื่นค่ะ
สามหมื่นใช้เวลาเท่าไหร่ทั้งหมดอะ
ใช้เวลาสองปีครึ่ง
โอ้อารมณ์แบบหยอดกระปุกอะ
วัยรุ่นสร้างตัว
ทุกคนเห็นไหม
วัยรุ่นสร้างตัวแล้วเนี่ย
ขนาดที่ข้าวอะยังต้องเก็บเงินคือแบบประหยัดเลยใช่ไหมสวัสดีค่ะพี่อีฟนะคะ
ใช่ โอเคค่ะ
แล้วก็พี่ข้าวเดี๋ยวเราอัปเดตกันก่อนนะอัน
พี่ข้าวค่ะ
Come back
นี้ถือว่าเป็นคลิปแรกในรอบนานหลายเดือนเลยที่เรากลับมาอัดคลิปใช่ป่ะแบบน้องๆทางบ้านเริ่มคิดถึงกันแล้วนะคะก็จริงๆโควิดมันเริ่มซาแล้วนะ
ใช่ ใช
แต่แต่ว่ามีคนแถวๆเนี้ยเขาป่วยโควิดอยู่หนึ่งคน
่
อุ้ยใครอ่ะ
ใครอ่ะ
ให้ถ่าย
นี่ไง
ใช่ใช่
อืม
นางนี่ไงเดี๋ยวค่อยเล่าเดี๋ยวค่อยเขาเล่า
อืมติดตามชีวิตโควิด
ใช่เดี๋ยวอัปเดตกันนิดนึงก็พี่ข้าวเท่าไหร่แล้วอายุ
สิบแปดแล้วค่ะ
เอออัดตั้งแต่แบบหกปีที่แล้วสิบสองเหรออยู่อัดตั้งแต่ปหก
ใช่ อัดตั้งแต่สิบสองอะ
จบแบบคือตอนนี้คือจบมหกแล้วอะปวช
ปวช
อารมณ์แบบปวชปีสุดท้ายแล้วคนนี้ล่ะ
หนูสิบห้า
อัดตั้งแต่ปสาม
กลมๆอ่ะ
<laughs> กลมๆอ่ะแล้วก็แบบมีอะไรก็คุยกับพี่ข้าวพี่ข้าวก็งงๆอะสะกิดสะกิดสะกิดอ่ะ
ตั้งแต่เสียงเล็กๆอ่ะ
น้องเค้กบอกว่าน้องเค้กติดโควิดแล้วแบบว่าเสียงอะมันไม่กลับมาแล้วเฮ้ยแต่พี่รู้สึกว่าเค้ก
เหรอ
ใช่
เสียงแหบขึ้นเยอะเลย
ใช่เสียงมันจะแหบขึ้นเห็นปะ
เมื่อก่อนมันจะเล็กๆแบบ
เสียงเบาๆบางๆอ่ะ
แบ๊วๆอ่ะแบ๊วๆอ่ะก็ประมาณนี้นะคะแล้วก็เพื่อนๆทางบ้านอ่ะที่ติดตามเราสองคนน่ะตอนนี้อายุเท่าไหร่แล้วอยู่ปอะไรแล้วมอะไรแล้วหรืออยู่ปีอะไรแล้วก็เข้ามาคอมเมนต์แชร์ประสบการณ์กันได้นะคะวันนี้นะคะเราจะมาทำ challenge มีอะไรอยู่ในโทรศัพท์ของคุณบ้างพี่ข้าวจำได้ไหมว่าตอนนั้นน่ะใช้โทรศัพท์ยี่ห้ออะไรแบบแรกๆสมัยเราอัดคลิปแบบสามปีที่
โอเค
หนูจำได้
แล้ว
Oppo เอ ห้าสิบ อะไรสักอย่างเนี่ยแต่เป็นสีแดงอ่ะแต่เป็น
เอามาจากไหนอ่ะเอามาจาก
สี
เครื่อง
เอามาจากไหนอ่ะ
แดงอ่ะ
เอห้าสิบแปด
ใช่พี่อีฟซื้อให้
พี่ซื้อให้ครั้งแรก
อ๋อเหรอ
จำไม่ได้
เลย
ใช่
ใช่
จำไม่ได้แต่แต่เดี๋ยวนี้เขาแบบอันนิดนึงนิดนึงนิดนึง
เก็บตังค์ซื้อเองเออ
อี ดูของพี่นะเก่ากว่าของนางอีกอะดูของนางดิอืม
ไอ้หนูซื้อเอง
เสียงฝุด
สีสวยมากเขียวเขียวมิ้นท์เหรอ
มินมินมิน
ใช่
เฮ้ยเขาซื้อเองด้วยแล้ว Oppo ไปไหนแล้ว
พังแล้ว
แต่มันยังอยู่นะ
<laughs> เหรอ
แต่ว่าซากมันยังอยู่นะ
แบบ TikTok ช่องดังๆ หรืออะไรอย่างเงี้ยมันอยู่ในนั้นหมดเลยเฟซอะไรแบบนั้นอ่ะ
อ๋อก็คือหายไปหมดเลยเหรอ
ใช่ หนูมีอะไรใหม่หนูก็สมัครอะไรใหม่หมดเลย
คือข้าไม่สามารถ reuse มันกลับมาได้
ใช่หนูว่า
เพราะเขาจำรหัสไม่ได้
พังแล้วพังเลยหายแล้วคือไปเลยถ้าข้าเปลี่ยน
จำแล้ว
เฟซบุ๊ก ใหม่หรืออะไรใหม่คือโทรศัพท์เครื่องใหม่นั่นเองนะคะ
ใช่เพราะว่าจำอะไรไม่เคยได้เลย
เออน้องเค้กก็จำได้ไหมโทรศัพท์น้องเค้กมีโทรศัพท์เครื่องแรกกับเขาเนี่ยไม่มีพี่ยังไม่ซื้อให้ใหม่ด้วยตอนเนี้ย
ใช่จำไม่ได้
เครื่องเดิมอ่ะ
ตอนนี้เครื่องเดิม <laughs> กี่ปีแล้ว
เครื่องแรกก็จะเป็นซัมซุง
อันนี้กี่ปีแล้วเค้กสองปีแหละโอเคนะพี่ว่าโอเค
ซื้อวันพ่อ
เออ
นะก็ยังใช้ได้อยู่นะแต่อีกอีกสักปีนึงอะพี่เค้กบอก
ใช่
iPhone iPhone ไอ้ข้าวบอกพี่อีฟ iPhone ก็ไม่เป็นไร iPhone ข้าวถ้ามี iPhone อันใหม่อะยอมสละนี้เลย
เขาอยากได้สิบสาม
หมายถึงว่าอันนี้ก็แบบไม่ได้ใช้ แล้วมีตัวใหม่ขึ้นมาไม่ได้ขายไปไหนนะหมายถึงอาจจะให้พ่อหรืออะไรเงี้ย
สละ
แล้วนี่เป็นคนไม่
มันต้องอย่างนั้นอยู่แล้ว
เด็ดเดี่ยวเหมือนกัน พี่จะมีคำถามนะคะแล้วให้ทุกคนเนี่ยโชว์โทรศัพท์ของตัวเองแล้วก็ตอบคำถามไปพร้อมกันแล้วเพื่อนๆทางบ้านอ่ะถ้ามีโทรศัพท์อยู่ในมือใช่ปะก็เล่น
อืม ได้
challenge นี้ไปกับพวกเราเลยเดี๋ยวให้ทุกคนนะคะโชว์มือถือก่อนอ่ะพี่อีฟไม่เคยเปลี่ยนเลยโทรศัพท์มันก็แพงทุกคน
อุ้ยปิดท่าจอก่อน หนูอ่ะ หนูติดฟิล์มใหม่ใช่ไหม
อือฮึ
แตกยะหนู
ก็ใช้ไปสักครึ่งปีแหละ
หนูทำหนูทำแตกเพราะว่ามันหล่นหน้าร้านไอ้นี่สหกรณ์หิวจัดลืมโดนส่งโทรศัพท์เลย
โมโหหิวอะไรอย่างงี้หรอ
<laughs> หล่นหายไปไหนไม่รู้
ห้อยคอห้อยคอได้ไหมอ่ะ
โทรศัพท์เหรอ
เออ
โอ้คอหล่นเนี่ย
<laughs>
<laughs> หนักจัด
คือ iPhone สิบ เอ็กซ์ เอส ของพี่คือก็เก่าแล้วนะสี่ปีละน้องข้าวล่ะ
iPhone สิบเอ็ด ธรรมดาเลย
หมันไส้
อืม
<laughs> กี่ความจุเท่าไหร่ความจุ
หกสิบสี่ค่ะ
หกสิบสี่เฮ้ยเราเท่าไหร่นะ
สองร้อยห้าห้า
สองร้อยอ๋อข้าวน้อยไปหน่อยเนาะ
ใช่
เอห้าสิบเอ็ดเหมือนเดิม
ประมาณสองปีแล้วมันยังไงบ้างตอนนี้มันเก่าอับอัพแอร์หรือยัง
มันลวนลวนอะไรบ้างไหม
ไม่
หรอนี่เฮ้ย
มันยัง <laughs> มัน
อันนี้คือไม่ต้องเปลี่ยนโทรศัพท์ใหม่ก็ได้หรอ
ไม่คือคือจะบอกว่าถึงมันจะดูสภาพอาจจะดูไม่ค่อยน่าดูเท่าไหร่แต่ว่า <laughs> มันก็ยังไม่รวนนะ
คือไม่ต้องเปลี่ยนโทรศัพท์ใหม่ก็ได้
อืมแต่ว่าทุกคนอ่ะชอบบอกว่ามันช้าแต่หนูว่ามันไม่ได้ช้านะ
อย่างนี้ก็คือใช้ได้อยู่ใช่ปะ
สักห้าปีแล้วกัน
แล้ว iPhone สิบสี่ ก็ไม่ต้องอย่างนั้น
<laughs> รอสิบห้า
เออเขาพูดเองนะ
โอ้โห
เออนี่เขาพูดเองนะให้ทุกคนเปิดภาพหน้าจอโทรศัพท์ของตัวเองขึ้นมา
หน้าจอล็อกหรือหน้าจอ
หน้าจอวันแรกก่อนก่อนที่จะเข้าล็อกอะนี่ของพี่ก็แบบธรรมะธรรมโมอะทุกคน
เปิดสว่างสว่างนะ โอ้โห
เป็นพระมาเลยอะ
ตัวสว่าง
วัดไร่ขิงค่ะทุกคนพี่ข้าวน่ารักมาก
ของหนูเป็น
อุ้ย
เป็นไร
เป็นเอ่อน่าจะเป็นตัวการ์ตูนของดิสนีย์
น่ารักนะเอาจริงๆน่ารัก
ไม่ใช่
อะไรเป็นไร
ไม่ใช่ มันคือรูปผู้ชาย
ผู้ชายอะไรอะ
ไปซื้อของเหรอ
เกาหลีอะไรแบบนี้เหรอ
ใช
ไหนขอดูหน่อย
่ <laughs> มันน่ารักจะตาย
สายเกา คือสายเกานั่นเองน้องเค้กอะไร
คนเดิม คนเดิมกับที่หน้าจอนี่
อ๋อ คนเมื่อกี้
คนเดียวกันเลย
ของพี่เป็นดอกไม้ชอบดอกไม้ค่ะน้องเค้กอะ
ของหนูเป็น
ไอ้น้องข้าวอะเป็นลิงเหรอ
ไม่ใช่ก็เป็นเหมือนเป็นเหมือนอันแรกแต่ว่าน่าจะคนละแบบกันก็คือแบบพวกแบบมันจะอยู่กับขอบขอบ
ทำไมข้าวดูแบบเป็นดูแบบสตรีมากเลยอะมันดูแบบเป็นผู้หญิงสตรีอะแบบสายหวานอะสายหวานอะดูแบบอบอุ่นอะดูพวกเราดิพวกเราธรรมดา
เขาเปลี่ยนบ่อย ใส่ธรรมะ
<laughs> แต่มา
<laughs> เปิดมาสว่างเลย
ยูอะ ยูอะ ยูอะสายเกา
<laughs> ใส่เกา
<laughs> แนะนำเคสมือถือก่อนอะพี่ข้าวเลย
ของหนูก็อันนี้ได้มาจากแอปแอปหนึ่งยี่สิบบาท
Shopee
no ไม่บอก
ชีอิน
เอ้า
หรอวิส่งมาไกลมากเลยนะ
ค่ะ ใช่ยี่สิบบาทมันจะเป็นเอ่อเคสกากเพชรธรรมดาเลยแต่ว่าเวลามันโดนแสงมันจะเพชรมันจะเล่นแสงอ่ะมันมันสวยมาก
ไหนโดนโดนป่ะพี่พิมพ์เล่นป่ะมันก็พอได้อยู่กับยี่สิบบาทอะทุกคน
หนูว่ามันสวยนะ
<laughs> คือน้ำอัดลมใส่น้ำแข็ง ยังไม่ได้ราคานี้แต่พี่ข้าวยี่สิบบาทคือค่าส่งอะรวมปะ
ส่งฟรี
รวมแล้ว
เฮ้ย
ใช่
เหมือนแจกฟรีอะ
ส่งฟรี
<laughs> ส่งมาจากจีนอะยี่สิบบาทอืม
คุ้มฟุด
ของพี่น่าจะเป็น Shopee นะทุกคนประมาณน่าจะประมาณหกสิบห้าบาทหรือไม่เกินห้าสิบบาทรวมส่งประมาณหกสิบห้าบาทก็ไม่แพงเนาะแพงไหมหกสิบห้าบาทพอได้พอได้
หนูจะเล่าประวัติเคสนี้ให้ฟัง
อ่ะของยู
หนูไปซื้อมาจากวันหลังเลยนะ
เฮ้อไม่ใช่
เหรอ
เอ้ยตลาดศรีราช
เดี๋ยวเดี๋ยวนี่เขาเขาเจ้าของอยู่คนนี้
ไม่ใช่ หนูอะออกให้ให้
ออก
เขาซื้อ
ให้เค้
เงินให้เ
ให้
ก
หรออ๋อ
เออเขาซื้อให้
เออ ที่คลองสานอืมตลาดคลองสาน
เออ ตอนแรกเอาเพราะอะไรรู้ไหมเพราะว่าหนูไม่มีเคสตอนนั้นอะ
มันเหลืองแล้วว่าน้องเค้กตอนนี้
ใช่ตอนนี้ไม่ได้น่ารักแล้วเน้นใส่เพื่อป้องกัน
<laughs> เค Shopee จ้ะ Shopee ป่ะ
<laughs> คือใส่มาแบบไม่ได้เน้นอะไรแล้วอะเน้นแบบเออแล้วมันมันเป็นแบบปุ่มปุ่มอะไรไม่รู้อะเหมือนกัน
Shopee อ่ะดูดู มันก็น่ารักดีมันเหมือนแบบตัวแบบ
กดแต่มันกดไม่ได้นะ
ตัวเนี่ยตัวแบบเออไอตัวที่แบบ
ป๊อปอิด แต่มันแข็งอะ
กันกระแทกอะไรแบบนี้อ่ะ
เท่าไหร่นะ
แต่ว่าเคสหนูมีเป็นสิบสิบเลยอะ
เท่าเท่าไหร่นะร้อยหนึ่ง
ร้อยหนึ่งเหรอ
ใช่
ไม่ใช่
ประมาณ
แปดสิบ
เจ็ดสิบกว่าบาท
เอา
ก็ไม่แพงแล้วก็น่ารักมีเคสอัน
ซื้อคนละเจ้า
เจ็ดสิบ
เดียวเหรอมีเคสอันเดียว
ไม่หนูมีที่บ้านเป็นอีกสิบเลยอะ
เหรออ๋อเราชอบอันนี้เปิดคลิปวิดีโอล่าสุดที่ดูใน YouTube เพลงดวงตาเหรอ
ใช่ อันนี้หนูไปเจอใน TikTok หนูก็เลยแบบเห็นมันเพอดี
เพราะเหรอ พระเอก เอ็ม วี คือหล่อจัด
อ่ะ
อ่ะของน้องเค้กล่ะ
หนูฟังเพลงเสแสร้ง
อ่ะฟังฟัง ของใคร
ของใคร ของหนูอ่ะติดเพลงนี้มาไม่ไม่ไม่หนูติดเพลงนี้มาจากใครสักคนเนี่ยแหละ
เฮ้ยยูบอยทีเจปะ
หนูก็ฟัง
พี่เคยได้ยินพี่เคยได้ยิน
หนูได้ยินใน TikTok ใช่
อ่าน้องๆทางบ้านนะคะตอนนี้ตอบคำถามไปหลายข้อแล้วนะใช้โทรศัพท์รุ่นอะไรแล้วก็ตอนนี้มีเคสมือถือแบบไหนแล้วก็ฟังเพลงอะไรใน YouTube เข้ามาคอมเมนต์แชร์กันได้อยากให้แบบน้องๆทางบ้านหลายคนเห็นแล้วพี่เข้าได้
ใช่
iPhone น่ะ
อ
แล้วแบบหลายคนืแบบเออใครตามใจพ่อแม่ตามใจหรือเปล่าหรือพี่อีฟซื้อให้หรือแบบน้องเค้กซื้อให้อะไรอย่างเงี้ยหรือเปล่าเดี๋ยวให้ให้ให้พี่ข้าวอ่ะบอกนิดนึงว่าได้โทรศัพท์มาได้ยังไง
ม เออไม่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 
ก็เก็บเงินซื้อเองอยากได้ก็คือเก็บเงินทุกบาททุกสตางค์ซื้อเองประมาณสามหมื่นค่ะ
สามหมื่นใช้เวลาเท่าไหร่ทั้งหมดอ่ะ
ใช้เวลาสองปีครึ่ง
โอ้โห
โอ้ ย
อารมณ์แบบหยอดกระปุกอ่ะ
วัยรุ่นสร้างตัว <laughs> วัยรุ่นสร้างตัวเลยเนี่ย
<laughs> ทุกคนเห็นไหม ขนาดที่ข้าวอ่ะยังต้องเก็บเงินคือแบบประหยัดเลยใช่ไหมเพื่อของขวัญชิ้นนี้แล้วมันคุ้มไหมรู้สึกว่ามันมันแตกต่างจากโทรศัพท์ตัวเก่าปะ
ใช่
แตกต่างมันเร็วกว่ามันแต่ว่าหนูอะไม่ค่อยได้ใช้โทรศัพท์มานานมาก
มันแพงนี่ หมายถึงอันนี้เหรอเครื่องเก่าก็พังไปแล้วเหรอ
ไม่ใช่แบบ
คือมันพังจนไม่เหลือแล้ว
ใช่ มันเว้นระยะมากว่าหนูจะได้โทรเครื่องเนี้ยมันคือมันนานมากอะ
คือประมาณเท่าไหร่ปีหนึ่ง
เป็นเป็นปีอยู่
แล้วติดต่อยังไงอะ
ไม่ติดต่ออะไรเลยค่ะ
ผ่านหนู ผ่านหนู
ใช่ติดต่อผ่านเค้ก
ไอ้ตัวนั้นไง
ติดต่อผ่านหนูแล้วประเด็นคือเวลาหนูคุยกับเขาหนูเหมือนคุยคนเดียวอะคุยกันแบบล้อตอบยังเนี่ย
เหมือนอารมณ์แบบว่าผ่านร่างทรงอะ
คุยคนเดียว อืมบางคนมองมาคุยคนเดียววะเนี่ยเหงา
ไม่ใช่ เวลาแบบไปโรงเรียนอะไปโรงเรียนอะติดต่อใครอะถ้าออกไปก็คือติดต่อใครไม่ได้เลย
ฟิลเหงา
ใช่ก็คือหายไปเลย
บุคคลหายสับสูญ
โอ้ย
แต่ว่าเขาเข้าเฟซหนูไงเขาก็มีอะไรเขาก็ทักเฟซมา
น่าสงสารนะ อ๋อใช้โทรศัพท์ที่ออฟฟิศเหรอ
ใช่
อ๋อก็ยังดีก็ยังดีที่ยังแบบติดต่อได้นึกว่าเป็นบุคคลสาบสูญ
นึกว่าหายไปละ
แต่ก็ดีทำให้เราแบบรู้ค่าของของที่เรามีไงว่าเรามีแล้วควรจะรักษาให้มันใช้ให้มันยืดยาวใช่ไหมก่อนที่มันจะพังหรือก่อนที่จะมีตัวใหม่เห็นไหมพี่ข้าวนี่สุดยอดเก็บเงินตั้งสามหมื่นกว่าบาททุกคนน้องเค้กน้องเค้กได้มายังไง
ใช่
พี่อีฟซื้อให้ตอน
ตอนพ่อ
น้องเค้ก
น่าจะเลยสองปีแล้ว
แต่ก็ยังแบบใช้ได้อยู่นะถือว่าสุดยอดจริงๆ
เขาเรียกว่าซัมซุงฮีโร่
เหรอ
ใช่ <laughs> มันตกแบบมันตกจนเถื่อนแล้วเนี่ย
<laughs> ก็ไม่รู้ สุดยอดจริงๆที่ ที่ได้โทรศัพท์มาเออคำถามสุดท้ายนะคะเพื่อนๆสามารถตอบได้นะอ่ะน้องข้าวน้องเค้กเนี่ยมีโทรศัพท์ในฝันที่อยากได้ในใจไหม
บอกว่าเป็นรุ่นอะไรเป็นอะไรอย่างเงี้ยเหรอ
เออเออเออเอาพี่ก่อนก็ได้พี่อยากได้ iPhone รุ่นล่าสุดนะที่จะออกปีเนี้ยแต่ถ้าไม่ได้ก็ปีหน้าอีกปีนึงทนใช้ไปอีกปีนึงเพราะว่า
สิบสี่
iPhone มันก็พูดตรงๆมันดีจริงๆนะภาพแล้วก็งานของเราใช่ไหมมันต่อยอดได้หลายอย่างอ่ะเออภาพมันละเอียดอ่ะแล้วก็เร็วด้วยแล้วก็มันก็รองรับหลายแอปได้แบบพี่ว่ามันโอเคอ่ะแล้วก็อยากได้ความจุที่มันเยอะๆหน่อยซึ่งราคามันก็แรงด้วย
ของหนูตอนนี้น่าจะอยากได้ iPhone สิบสาม มันสวยอะ
มีสีในใจยัง
สีเชลาบู
สีฟ้าเหรอ
สีฟ้า
ใช่
สีฟ้าเหรอน้องเค้กล่ะน้องเค้ก
ไม่รู้เหมือนกัน
น้องเค้กอะถ้าพี่อีฟหรือว่าใครก็ได้นะคะคุณพ่อคุณแม่ที่ดูอยู่ของน้องเค้กนะคะ
<laughs>
iPhone แค่นั้นแหละ
หนูแบบหนูเป็นคนอาจจะไม่อาจ
<laughs> เอา พี่ว่าน้องเค้กก็สิบสองสิบสาม happy ละ
อาจจะเป็นคนไม่ได้แบบมีรุ่นในใจรู้สึกแบบบางคนอาจจะแบบมีรุ่นในใจแต่หนูไม่มีรุ่นในใจอะ
สิบเอ็ดก็ happy เค้กบอกว่าโทรศัพท์พี่อีฟอะถ้าได้แล้วให้เค้กเค้กก็ happy
เอาใช่ใช่
happy ไหมแต่มันสิบนะ
อืม
ก็ก็ได้อะดีกว่าตรงนั้น
ใช่
เพราะว่าอันนี้ก็หลายปีแล้วก็เพื่อนๆนะคะสามารถเล่นเกมนี้ไปกับพวกเราได้แล้วก็สามารถเข้ามาคอมเมนต์แชร์ประสบการณ์ได้ว่าได้โทรศัพท์ไปยังไงหรือว่ามีเรื่องราวอะไรมาแชร์แบ่งปันกันได้วันนี้เราสามคนขอตัวลาไปก่อนพบกันใหม่คลิปหน้าบ๊ายบายฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะเธอเห็นข้างบนปะเห็นตรงนี้ของเราปะโอเคอ้วกใส่หน้าพี่เหอะ <laughs> อ้วกใส่หน้าพี่ไปเลยนี่คือสิ่งที่เราไม่เจอกันนานแล้วเค้กมอบให้นะ